สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ผมอาจจะไม่ได้ถ่ายในหน้าจอนะครับ เพราะว่าโปรแกรมผมมัน error นิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ อ่ะ หลุดจาก Chat G P T มาบ้างหน่อยนะครับ เสียงผมแปลกๆเพราะว่าผมไม่สบายนะครับ อ่ะ น่าจะรู้นะว่าผมเป็นอะไร นี่นะครับ ผมเจอโปรแกรมเจออันนี้นะครับ ทุกคนอาจจะรู้แล้วแหละว่ามันคืออะไรอ่ะ ก็คือ Copilot นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะว่าผมพิมพ์อะไร ผมอย่างแรกเลยนะครับ คุณรู้ว่าผมชอบดูวันพีซนะ ผมจะเขียนว่า R U no อ้าวลืมเปลี่ยนภาษานะครับคุณผู้ชม ขอโทษ R U no who who is Edward New Gate ผมลองพิมพ์ดูนะคุณผู้ชม มันกำลังตอบ โอเคนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ เอ็ดเวิร์ดนิวเกตคือใคร มันก็คือหนวดขาวนะครับ Yes, Edward Newgate, also known as Whitebeard, is a prominent character from the anime and manga series One Piece. He was the captain of the Whitebeard Pirates and was widely known as a stronger man in the world. After the Gol D. Roger death, he was considered a man close to find a legendary treasure One Piece. Whitebeard possessed two power of the Gara Gara no Mi and Paramecia type Devil Fruit that allow him to create powerful shockwave and earthquake. He played a significant role in the Marineford Arc อ่าผมอาจจะอ่านผิดนิดหน่อยนะครับ Where the fought off to rescue his son Portgas D. Ace. Despite his fear from reputation, he was known for his strong sense of family and loyalty to his crew.
ดีผมเป็นแฟนวันพีซอ่าคำถามต่อไปนะครับ เออคำถามเดียวปาไปสามนาทีนะผมมันยาวหน่อยนะครับ อ่า อันที่ผมเล่นประจำทุกวันเลยนะครับ R U know who อ่า ไม่ใช่สิ R you know what is math with อาจารย์แต่โอเค Oh my god มันรู้หมดเลย มันฉลาดกว่า ChatGPT หรือเปล่านะคุณผู้ชม มันฉลาดกว่า ChatGPT หรือเปล่า Yes, I do. Math with is online platform that provide interest math tutorial for children age fiveถึงสิบสาม นะครับ To use A I to create tutorial learning journey for each student help to fix knowledge grab and move the math skill. The platform against with the national curriculum and offer engaging lesson to make learning math fun and effective. คุณอาจจะดูแค่นี้แหละ ผมอ่านแค่นี้นะ เดี๋ยวมันจะคลิปมันจะยาวเกินไป อ่ะ ต่อไป อ่าผมไม่สบายหนักนะ โอเคนะครับ มา ต่อไป ผมคิดว่า อ่าคำถามพื้นฐานนี้นะครับ you know Roblox โอเคนะครับ อันนี้ยาวหน่อยนะครับ อ้าวภาพมัว โอเค ได้ Absolutely Roblox is an online platform this game system a user can create a play game and create โอเคแล้วครับ ให้ผมให้คุณอ่านนะสำหรับคนที่ไม่รู้จัก Roblox เล่นแต่ Minecraft กันนะ โอเคนะครับ คุณอาจจะกด stop ได้นะ โอเค ผมไปต่อ ลึกมันจะยิ่งลึกเข้าไปอีกนะครับ เข้าไปใน Roblox หน่อย โอเค Are you know what is Ro ไม่ดิ Blox Fruit อันนี้ยัง simple simple อยู่นะครับ นี่ผม โอ้ว้าวเอ่อผมกด stop ได้นะครับ ผมจะเอาให้ดูแล้ว โอเคไปต่อได้นะครับเกมนี้โคตรยาวเลย อ่าเดี๋ยวผมให้ดูนะครับสำหรับคนที่เล่นแต่อย่างอื่นไม่รู้ว่า Blox Fruits คืออะไรนะครับ อันนี้นะครับเพิ่งอัปเดตมาเลยนะครับ โอเคไปต่อได้ โอเคคำถามสุดท้ายนะครับผม เอ่มคิดอะไรดีเนาะผมลองเจอชื่อช่องผมเลยนะครับ R U No U Tuber Name ผมจะเอาชื่อแอดผมนะครับ Marwin นี่เซตไปเลย ผมจะอยากรู้ว่ามันจะรู้จักผมไหม ไหนดูซิใช่ผมไหมนั่นไง <laughs> มันรู้จักผมด้วยสงสัยต้องพิมพ์ Marwin สองห้าห้าแปดนะครับสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับเอาไปดูไลฟ์สดผมได้เลย นี่นะครับ ทุกทุกอย่าง เจ้า tongme นะครับ ไปดูได้เลยมันจะมันบอกว่า I found some information some information about YouTuber name มันสองห้าแปดอะไร It seems to be channel of Marwin share content related gaming or internet and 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 check our video and visit channel here. โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วครับ ขอบคุณครับ